ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับแก๊ง RUK แก๊งพม่าที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนในฐานะคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าคิดว่าทางแก๊ง RUK เนี่ยรวมตัวระดมเงินเพื่อที่จะส่งไปให้ประชาชนที่ลำบากอยู่ในประเทศพม่า คิดว่ารวมตัวกันเพื่อการกุศล คนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยมีหลายล้านคนนะครับ จุดประสงค์ที่มามาประเทศไทยก็คือทำงานหาเงิน เพื่อที่ส่งไปให้พ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัว แล้วก็มีพม่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทย ทุกวันนี้พวกผมก็ยังคิดอยู่นะครับยังสงสัยอยู่ว่าพม่าที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทยเนี่ยพวกมันเนี่ยเอาความกล้าจากที่ไหนมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทย พวกผมอ่ะไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับพวกมัน คนที่อยู่เบื้องหลังตัวดีๆเลยอ่ะ NGO และสถานทูตพม่าไอ้พวกเนี้ยตัวดีเลย และแก๊ง RUK แก๊งพม่าที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับผมเห็นว่าแก๊ง RUK เนี้ยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยมากๆ คนพม่าที่มาทำงานอยู่ใน
นี่คนพม่าออกมาตอบโต้แก๊ง RUK บอกผมขอเป็นตัวแทนของคนพม่านะครับผมไม่เห็นด้วยกับไอ้กลุ่มพม่า RUK เลยนะนะไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือไอ้พวก NGO ไอ้พวกสถานทูตพม่านั่นแหละนะตัวดีเลยคนพวกเนี้ยคอยมาหนุนหลังคนพวกเนี้ยให้มาเคลื่อนไหวแต่คนพม่าจริงๆแล้วคนพม่าเขาไม่เห็นด้วยคนพม่าเขาต้องการความสงบสุขคนพม่าเขาต้องการความมิตรภาพมีแต่คนพวกนี้แหละนะที่มี NGO เนี่ยนะสนับสนุนตัวดีเลยเออเห็นไหมเนี่ยครับคนพม่าออกมาแฉจริงๆคนพม่าเขาไม่ได้อยากมีเรื่องมีราวคนพม่าเขาไม่ได้อยากจะไปรวมกลุ่มอะไรกันเลยนะมีแต่พวกนี้แหละปั่นกระแสสร้างกระแสนะและที่สำคัญเนี่ยนะไอ้คนพวกนี้ก็เป็นกลุ่มพวกเดียวกับไอ้พวกสามนิ้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะขนาดไอ้ไอ้แล้วตัวแทนทูตพม่ายังไปชูสามนิ้วที่ ยู เอ็น น่ะเออมันก็เป็นกลุ่มพวกเดียวกับไอ้พวกพรรคประชาชนพม่าที่มันไปชูสามนิ้วในม็อบพม่าน่ะที่มันก็คอยสนับสนุน NGO พม่าน่ะด้วยกันน่ะนะแล้วมันก็เที่ยวมาชูป้ายยกเลิกหนึ่งสองนั่นน่ะนั่นน่ะตัวดีนะไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ยแหละตัวดีเลยนะเป็นเบื้องหลังเป็นพวกนักการเมืองนี่แหละอยู่เบื้องหลังนะครับเออก็เห็นนะชัดๆแจ่มแจ้งมีหลักฐานชัดเจนนะนะเที่ยวมาชูป้ายอะไรนะขอสิทธิเลือกตั้งจะให้คนพม่าเลือกตั้งได้อย่างเงี้ยจะให้คนพม่าได้เรียนหนังสืออย่างเงี้ยเคลื่อนไหวต่างๆขบวนการมันนะมันจะล้มล้างทุกอย่างไงนะมันจะล้มล้างสถาบันก็จะล้มล้างล้มล้างทหารก็จะล้มล้างเห็นไหมเออมันสนับสนุนพรรค เอ็น ดี แอล ของซานทูจีอย่างเงี้ยถามว่าใครอยู่เบื้องหลังพวกอะไร เอ็น ดี แอล องซานทูจีใครอ่ะเออนะครับชูไอ้ไอ้พวกนี้ก็ชูสามนิ้วกันหมด นะไม่ว่าจะเป็นดาลงพม่าดาราดาลงพม่าที่มันชูสามนิ้วนายแบบพม่าเห็นไหมก็ชูสามนิ้ว เออ ก็ใช้พวกนี้แหละเป็นเครื่องมือทำคนพม่าเดือดร้อนกันไปหมดทั้งที่จริงคนพม่าเนี่ยน่ารัก นะ เออ นะครับก็มีแต่พวกนี้แหละที่มาคอยยุยงปลุกปั่นให้แตกแยก อะไรที่มันจะทำให้แตกแยกเนี่ยมันเอาหมด อ่า นะครับไม่ว่าจะเป็นชาติไทยชาติพม่าเนี่ยมันทำได้หมด อะไรที่มันจะคอยพูดแล้วมันจะคอยแตกแยกเนี่ยมันทำได้หมด เรื่องสถาบันนี่เป็นโอ้โห นะแต่ก่อนนี่คนไทยนี่นะไม่มีเคยแตกแยกเรื่องสถาบันอ่ะพอนี่เขามาพูดอะไรนะแรงงานคือผู้สร้างชาติไม่ใช่มหาราชองค์ใดเนี่ยคนไทยพูดนะ ไม่ใช่คนกัมพูกัมพูชาพูดนะคนไทยตัวแทนคนไทยเลย เห็นไหมมันพูดมาได้ไงอ่ะ เนี่ยพูดให้คนแตกแยกพูดให้คนเกลียดชังสถาบันนะเห็นไหม <coughs> นะครับ เออทั้งที่แต่ก่อนนี่เขาก็รบกันจะเป็นจะตายเคียงบ่าเคียงไหลกันสู้ด้วยกัน นะพระมหากษัตริย์ไปรบไหนเขาก็ไปรบนั่นนะเขารบถวายตัวถวายหัวใจให้สถาบันไอ้นี่มาพูดให้มันแตกแยกพูดอะไรนะแรงงานคือคนสร้างชาติไม่ใช่มหาราชองค์ใดอย่างเงี้ย เออ พูดให้มันแตกแยกไป นะ <coughs> มันเกี่ยวอะไรกับมหามหาราชมันเกี่ยวอะไรกับแรงงานสมัยก่อนนั้นไม่มีหลักแรงงานนะมีก็ทำด้วยใจทั้งนั้นนะ นะ เออนะครับก็สร้างบ้านแปลงเมืองก็ทำมันด้วยใจถ้าไม่มีศูนย์รวมใจเขาจะทำได้ไหมล่ะ ไม่ได้ นะเนี่ยพูดด้วยคนแตกแยก เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ